Hobbies บทที่ หก นะครับ ในเรื่องของงานอดิเรกนะครับ เราจะมารีวิวกันก็คือกลับมาทบทวนกันนะครับ ใน Unit ห้า ก็คือในเรื่องของ Home Time and หก ก็คือในเรื่องของ Hobby นะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูที่ตารางนะครับ ว่าตารางหรือที่เขากำหนดมาให้เนี่ยหรือ table เนี่ยนะครับเขาว่าในเรื่องของอะไรนะครับ เขาบอกว่า look at answer the question ดู and answer แล้วก็ตอบ the question คำถาม คราวนี้เรามาดูนะครับมันมีกิจกรรมอะไรที่เขากำหนดมาให้นักเรียนบ้างนะครับ คือหนึ่ง play playing table tennis ต่อมาเลยครับ play the guitar reading book หรือ listening to music คราวนี้เด็กเขาให้เด็กมาสองคน คือเจด้ากับเบนนะครับเจด้ากับเบนคราวนี้เรามาดูว่าเจด้าเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาไม่ชอบทำอะไรหนึ่งเขาไม่ชอบอะไรลูก ไม่ชอบ playing table tennis ใช่ไหมทำไมอ่ะ ดูที่หน้าเขาสิ หน้าบึ้งเห็นปะแต่อย่างอื่นเขาชอบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไร playing the guitar reading book แล้วก็ listening to music ต่อมาเบน เบนไม่ชอบอะไรลูก ไม่ชอบ playing the guitar กับไม่ชอบ reading book พอหน้าบึ้ง แต่อย่างอื่น เห็นไหมยิ้ม คราวนี้เรามาดูนะครับว่า เอ๊ะ รูปแบบประโยคเนี่ย นักเรียนควรจะตอบว่ายังไง และมีวิธีการตอบอย่างไรนะครับหนึ่งเนี่ย เมื่อมันขึ้นต้นด้วย does นะครับ does ทุกข้อเลยนะครับ สิ่งที่คุณครูเคยบอกนักเรียนไปแล้วว่าถ้ามันขึ้นต้นด้วย does ครับ สิ่งที่เราสามารถตอบได้คืออะไรครับ yes แล้วก็ no เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราจะตอบ yes กับ no ได้เราต้องไปดูอะไรลูก ไปดูจากว่าทำไมนะครับว่า เอ๊ะ เราควรจะตอบอะไรอ่ะ yes หรือ no ล่ะอย่างข้อสองเขาบอก da เอ่ออย่างข้อหนึ่งก่อนนะครับ ตัวอย่างเขาให้ว่า Does Ben enjoy playing table tennis? Does Ben enjoy playing table tennis? นะครับเขาถามว่าเบนเนี่ยชอบหรือ enjoy สนุกกับการเล่น table tennis ใช่ไหม เราก็ขึ้นไปดูที่เบน สนุกไหม ให้หน้าอะไรมาลูก ให้หน้ายิ้มมาตอบว่าไงครับ Yes, he does. Yes, he does. อ่ะ ข้อสองนะครับ นะครับฝั่งข้อสองนะครับ ข้อสองเขาถามว่า Does Jada like playing table tennis? Does Jada like playing table tennis? นะครับถามว่า Jada เนี่ยชอบเล่น table tennis ใช่ไหม ไปดูที่ Jada ชอบไหมล่ะ ให้หน้าอย่างนี้มา ตอบว่าไงลูก No No อะไร อ่ะไปดูที่เจด้าผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิง เป็นอะไรครับ No, she doesn't. No, she doesn't. ข้อสามอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อสามถามว่า Does Ben like reading? Does Ben like reading?
นะครับ Does Ben like reading? เบนชอบอ่านหนังสือใช่ไหม ไปดูที่เบนปุ๊บ ไปดูที่อะไร reading ชอบอ่านไหมล่ะ ไม่ชอบ ต้องตอบว่าไงครับ No, he doesn't. No, he doesn't. ต่อมาข้างล่างเขาบอกว่ายังไงลูก ข้อล่างเขาบอกว่าทำไมครับ Look at activity one ดูในกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ ดูในกิจกรรมที่หนึ่งนะ Complete the sentence แล้วก็ทำไม ตอบคำถาม คราวนี้เรามาดูว่าหนึ่งข้อสองเนี่ย ข้อหนึ่งเขาบอกว่าไง Jada love listening to music. Jada love listening to music เราก็ดูที่ Jada เขาบอกว่า Jada เนี่ยชอบที่จะฟังเพลง but he doesn't like but he doesn't like แต่เธอไม่ชอบอะไร นักเรียนก็ไปดูว่าเธอไม่ชอบอะไรคืออะไรครับ Playing table tennis. Playing table tennis เพราะนั้น play, playing table tennis คือเอานำมาตอบตรงไหนลูกนำมาตอบในข้อแรกถูกไหมนะ ต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่า Ben enjoys Ben enjoys Ben สนุกกับอะไร เราก็ไปดูที่ Ben มีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างหนึ่งมีกับ playing table tennis กับอะไรลูก listening to music นักเรียนจะตอบว่า playing table tennis ก็ได้ หรือ listening to music ก็ได้ but he doesn't like แต่เขาไม่ชอบอะไร เพราะเขาไม่ชอบอะไรลูก playing the guitar กับอะไรครับ reading book หรือ reading นักเรียนก็สามารถตอบอะไรได้ลูก playing the guitar หรือ reading ก็ได้ครับสำหรับภาระงานในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนก็ทำภาระงานในหน้าที่เท่าไหร่ครับ ในหน้าที่ หกสิบสี่ นะครับ เมื่อนักเรียนอยู่บ้านก็อย่าลืมนะครับ ทบทวนบทเรียนบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าจะออกไปข้างนอกนะครับ ก็รักษาสุขภาพนะครับสวมแมสแล้วก็ล้างเจลด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ สวัสดีครับเด็กๆ